การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะรอบ สิบ ปีของ Google ค่ะ ข่าวนี้นะคะเป็นข่าวที่ Google เนี่ยเขาได้มีการอัปเดตนะคะตัวของไอคอนตัว G เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นสัญลักษณ์เป็นโลโก้จากทางตัวของบริษัทเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นการอัปเดตนะคะครั้งใหญ่เลยในรอบ สิบ ปีค่ะ โดยดีไซน์ใหม่ตัวนี้เนี่ยมันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงดีไซน์อันเดิมนะคะที่มีแบ่งเป็นสี่สีหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีเขียว สีเหลือง หรือว่าสีน้ำเงินนะคะ ที่แบ่งกันเป็นสัดส่วนค่ะ แต่ว่าในตัวของโลโก้ใหม่เนี่ยจะมีการไล่เฉดสีกันเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งการไล่เฉดสีเนี่ยมันก็ทำให้นะคะ ภาพรวมของโลโก้รูปแบบใหม่ตัวนี้มันดูมีความทันสมัยมากขึ้น แล้วก็มีความสดใสมากยิ่งขึ้นด้วย โดยถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปอีกนะคะ ตัวของ Google นะคะ รูปแบบไอคอนตัว G รูปแบบที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ มันถูกใช้งานครั้งแรกนะคะ เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี สองพันสิบห้า ค่ะ มันมาจากการเปลี่ยนแปลงโลโก้นะคะ Google เนี่ยที่เป็นฟอนต์นะคะ ตัวของ Product Sans แบบใหม่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนจากการใช้งานตัว G พิมพ์เล็กที่เป็นสีขาวบนพื้นหลังสีน้ำเงินเนี่ยให้มาเป็นตัว G ที่มีความสดใสแบบที่เราคุ้นตากันแบ่งออกเป็นสีสีเหมือนที่เราเห็นกันทุกวันนี้นั่นแหละค่ะ โดยไอคอนตัวนี้นะคะทาง Google เนี่ยวันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าแอบแปลกนิดนึงที่เขาไม่ได้จัดแคมเปญหรือว่าไม่ได้มีการประกาศออกมาอย่างชัดเจนใดๆนะคะ แต่ว่าเราผู้ใช้งานเนี่ยก็น่าจะเริ่มเห็นการอัปเดตนะคะ ในส่วนของไอคอนตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงกันมากขึ้นสำหรับใครที่ใช้งานตัวของ iOS นะคะ ก็จะให้ดูที่ตัวของ Google Search นะคะ ก็จะเริ่มเห็นแล้วแหละว่าโลโก้ของเขาเนี่ยหรือว่าไอคอนของเขามันมีความเปลี่ยนแปลงไปค่ะ ส่วนถ้าหากว่าเป็นในฝั่งของ Android นะคะ ก็สามารถเห็นได้นะคะ ตั้งแต่การอัปเดตตัวของ Google App นะคะ ในเวอร์ชัน สิบหกจุดหนึ่งแปด ก็สามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงตัวนี้ได้แล้วนั่นเองนะคะ การดีไซน์ใหม่ตัวนี้เนี่ยมันก็เหมือนออกแบบการดีไซน์มาเพื่อให้สอดคล้องกับยุคแล้วก็สมัยมากยิ่งขึ้น เน้นไปที่บริบทเดียวกันกับการใช้งานตัวของ เอ ไอ นะคะ เพราะว่าตัวโลโก้เนี่ยออกแบบมาในรูปแบบของโทนเดียวกันกับการใช้งานตัวของ Gemini เอ ไอ ที่มีการไล่เฉดสีแบบเดียวกันเลยนั่นเองค่ะ